Next Station สถานีหมดหนี้ ผู้โดยสารมีลุ้น ลดราคา BTS เร็วๆนี้ Please mind the knee between BTS and กทม กทมจ่ายหนี้ BTS แล้ว สองหมื่นสามพัน ล้านบาท เขาเอาเงินที่ไหนมาจ่าย จ่ายแล้วได้อะไร และยังเหลือหนี้อีกไหมอ่ะ ทศมาสรุปให้ฟังครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่ม Sprinkle Redesign to Reduce.
เมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมากรุงเทพมหานครเซ็นเช็ค สองหมื่นสามพัน ล้านบาท จ่ายหนี้ให้กับ BTS แล้วครับ โอ้โห หมดหนี้กันสักทีนะครับ แต่ต้องบอกว่านี่เป็นการจ่ายหนี้เพียงส่วนเดียวนะครับ ซึ่งเป็นการจ่ายหนี้ในระบบ อี แอนด์ เอ็ม นะครับ เกี่ยวกับระบบไฟฟ้า อาณัติสัญญาณ ระบบการสื่อสารภายในขบวนรถนะครับ ในช่วงรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวส่วนต่อขยายที่สองนะครับ ตั้งแต่แบริ่งไปสมุทรปราการนะครับ แล้วก็ที่หมอชิดไปที่คูคต ทำให้หลังจากนี้ระบบ อี แอนด์ เอ็ม ของส่วนต่อขยายทั้งหมดนะครับ เป็นกรรมสิทธิ์ของกทมโดยชอบแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากยังดื้อดึงไม่จ่ายหนี้ในก้อนนี้นะครับ มีการคำนวณคร่าวๆครับว่ากทมอาจจะต้องรับภาระดอกเบี้ยของหนี้ก้อนนี้ตกวันละ สาม ล้านบาทต่อวัน หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทต่อปี เป็นหนี้ทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นรีบจ่ายอะดีแล้ว แต่พอพูดถึงการรีบจ่ายคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าทำไมเพิ่งมาจ่ายเอาตอนนี้ล่ะ ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้ครับ เราย้อนกลับไปเรื่องส่วนต่อขยาย BTS เนี่ยมันเริ่มต้นก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ตั้งแต่สมัยผู้ว่ายุคก่อนๆมันก็เกิดหนี้ก้อนนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็พยายามที่จะหาวิธีการแก้ปัญหาทั้งในสมัยของผู้ว่าสุขุมพันธ์บริพัตร ผู้ว่าอัศวินขวัญเมือง จนมาถึงยุคของผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ท่านนี้แหละครับ เข้ามาทำหน้าที่ผู้ว่าได้ประมาณสัก สองถึงสาม ปี ตอนนี้ก็สามารถจ่ายหนี้ก้อนแรกได้แล้วนะครับ แต่ต้องบอกว่าหนี้ที่เกิดขึ้นครับ ไม่ได้มีเพียงแค่ส่วนที่จ่ายไปแล้วเท่านั้น ยังคงเหลือหนี้อีกก้อนหนึ่งครับ เป็นระบบ โอ แอนด์ เอ็ม ส่วนนี้คือหนี้ในส่วนของการจ้างเดินรถนะครับ คือกทมเนี่ยจ้าง BTS ให้เป็นผู้เดินรถ ซึ่งเรายังไม่เคยจ่ายค่าจ้างนี้เลยครับ เหลืออีกประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ โดยตอนนี้หนี้ก้อนนี้นะครับกลายเป็นคดีอยู่ในศาลปกครองนะครับระหว่าง BTS และกทม ซึ่งคาดว่าเราคงต้องรอคำพิพากษาจากศาลปกครองนะครับว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร รวมถึงแนวทางนโยบายจากผู้ว่าชัชชาติด้วยว่าจะเลือกแก้ปัญหาในส่วนนี้ยังไง เพราะต้องบอกว่าหนี้ โอ แอนด์ เอ็ม เนี่ยอาจจะหนักกว่าหนี้ก้อนแรกด้วยซ้ำเพราะมันเป็นปริมาณหนี้ที่เพิ่มขึ้นทุกวันจากค่าจ้างเดินรถนะครับยิ่งเวลานานมากเท่าไหร่ค่าจ้างที่เป็นหนี้ก็ทบไปมากเท่านั้น ดอกเบี้ยก็เพิ่มตามไปอีก และถ้าหลายคนจำกันได้นะครับ เราคงนึกถึงตอนแรกๆที่ผู้ว่าชัชชาติเข้ามารับตำแหน่งนะครับ มีการปรับเปลี่ยนนะครับ แต่งตั้งศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุเป็นประธานบอร์ดบริษัทกรุงเทพธนาคม ซึ่งบริษัทนี้ครับเป็นบริษัทเอกชนที่กทมถือหุ้นกว่า เก้าสิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นคู่สัญญากับเอกชนนะครับในการว่าจ้างเดินรถนั่นเองอาจารย์ธงทองเป็นมือดีด้านกฎหมายครับเข้ามาเพื่อมาศึกษาเกี่ยวกับสัญญาของ BTS กับกทมแล้วก็หาทางออกทางกฎหมายรอบนี้ครับคือการใช้เงินสะสมจ่ายขาดของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเงินสะสมที่เหลือจากการจ่ายนะครับในยุคสมัยผู้ว่าคนก่อนๆมาชดใช้หนี้ในส่วนนี้ไปแล้วซึ่งต้องบอกว่าเป็นทางออกที่ถูกต้องและรัดกุมเป็นไปตามกฎหมายทุกประการครับแล้วแน่นอนนะครับเมื่อกทมปลดหนี้ส่วนนี้ไปแล้วทำให้กรรมสิทธิ์ อี แอนด์ เอ็ม นั้นกลายเป็นของกทมลดความเสี่ยงที่จะอาจจะถูกฟ้องร้องในอนาคตได้และที่สำคัญทำให้กทมเนี่ยมีอำนาจในการต่อรองกับเอกชนนะครับเพื่อจะเจรจาเกี่ยวกับการปรับคุณภาพการบริการและที่สำคัญที่สุดคือการปรับลดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าทีนี้ความฝันที่เราอยากได้รถไฟฟ้าราคาถูกก็อาจจะเป็นจริงในอนาคตครับ จนถึงตอนนี้เราต้องขออวยพรนะครับให้กับผู้ว่าชัชชาติและก็สภากทมทุกท่านหาทางออกหลังจากที่เราเนี่ยจ่ายหนี้ก้อนแรกไปแล้ว สองจุดสาม หมื่นล้านแต่ยังคงเหลือหนี้อีกก้อนหนึ่งนะครับแม้เราจะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ระบบเดินรถแล้วแต่เรายังเป็นหนี้ในส่วนของค่าจ้างเดินรถนะครับเพราะฉะนั้นต้องอวยพรให้ทุกท่านเนี่ยหาทางออกให้ได้เร่งปลดหนี้ให้กับพวกเราเพราะหากยิ่งช้าออกไปหนี้ค่าจ้างเดินรถเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นทุกวันดอกเบี้ยมันก็เพิ่มขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นรีบจ่ายรีบจบดีกว่าครับและเรื่องนี้นะครับจะเป็นบทเรียนให้กับคนไทยอย่างมากเกี่ยวกับการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่เราต้องคิดอย่างรอบคอบเพราะการเดินทางที่ถูกดีมีคุณภาพและทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายนั้นคือโอกาสในชีวิตและเศรษฐกิจของพวกเราทุกคนนั่นเองครับถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และแสดงความเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ถ้าตอนต่อไปอยากให้ทศมาสรุปเรื่องอะไรให้ฟังบอกกันเข้ามาได้เลยครับ